โอ้แม่เขาได้เต็มตะกร้านี้
ไปเอามาจากทางใดล่ะ อยู่มหาไซ มื้อนี้มาหาเห็ดอีกแล้ว หาเห็ดกับ <laughs> พ่อได้แกง <laughs>
อะไร
ว่า นั่งดม ได้ไหม มันโทรบ่ติดไง
มันคงอีหัวเอาไปมาเนอะ
อืม ได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วเนาะพ่อได้แกงแล้วเนาะได้เครื่องกระตาแล้ว
ดอกที่ได้น้อยก็ค่อยเลย
<laughs> เอาว่าเสียวหิวมากบ่ได้หิว